สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรื่องที่จะมาบอกก็คือ ผมจะมารีวิว 1 ปี คือวันนี้มันครบ 1 ปีที่ผมถอยเจ้า PCX มานะครับ PCX 160 นะครับ ตัวที่ผมขี่อยู่อ่ะเป็นตัว 2021 นะ ไม่ใช่ 2022 นะครับ ก็ครบ 1 ปีแล้วก็วิ่งไป ก็ยังไม่ถึง10,000 โลนะครับ เพราะว่า ใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้งานหนักอะไรนะครับ แต่ก็มีออกต่างจังหวัดบ้างนะครับ ขี่ไปทำงานไปตลาดไปอะไรปกตินะครับ 1 ปีกับตีสัก10,000 โลอะเกือบเกือบ10,000 โลนะครับ จะมาวันเนี้ยจะมาบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ ตัวใหม่ที่ว่าเขาปรับปรุงมาแล้วอ่ะ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมาเล่า ประสบการณ์การใช้งานนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เจอนะครับ แล้วก็ วิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นแบบง่าย ๆนะครับ แบบว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ ก็คือ 1 ปีที่ผมใช้มาเนี่ย ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ขับรถค่อนข้างที่จะถนอมรถนะครับ ผมจะไม่แบบ อย่างการออกตัวเงี้ย ผมจะไม่มีบิดกระแทกคันเร่งหมดนะครับ ก็คือค่อยๆบิดไป คือเรา แก่แล้วครับ เอาง่ายๆก็ไม่ได้ไป เหมือนวัยรุ่นนะเนาะไม่ได้ไปแข่ง ไม่ได้ไปบิด ไม่ได้ไปแต่งรถอะไร ผมใช้รถเดิมๆนะครับ ใช้ให้มันคุ้มค่าให้มันทนทานนะครับ แล้วก็ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ได้นานๆนะครับ ผมใช้รถค่อนข้างถนอมนะครับ ก็ บางคนเขาถอยมาเดือนแรกเขาก็วิ่งไปแบบ 4,000 5,000 โลแล้วก็มีนะครับ บางคนถอยมาเพื่อวิ่งงานวิ่งอะไรเงี้ยครับ ก็ ให้มันตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องที่ไปมีคุณภาพดีๆนะครับ ก็ถ้าใคร อยากรู้อยากมีความรู้เรื่องน้ำมันเครื่องก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ ผมทำไว้เยอะมากนะครับ เกี่ยวกับสาระความรู้เกี่ยวกับ PCX นะครับ อันนี้ก็จะมา พูดถึงการใช้งานต่อว่า มันก็โอเคนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แรงนะครับ บางคนคิดว่ามันจะแรงมากคือมันไม่ได้แรงอะไรมาก มันก็เหมือนมันไม่ต่างอะไรกับ PCX 150 นะครับ ถ้าพูดกันถึงความแรงเรื่อง เดิมๆเนี่ย ถ้าบิดออกตัวกันเนี่ยบางทีสู้ พวกเวฟ125หรือเวฟ100ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะความที่รถมันหนักนะครับ คือ PCX เนี่ยมันหนักรถหนัก100กว่าโล130กว่าโลนะครับ มันหนักนะครับ มันไม่ได้แรงบางคนถอยมาแล้วก็บอกว่าโอ้รถไม่แรงเลยไม่น่าถอยนะนี่คือมันไม่ใช่ครับ ถ้าจะแรงมันแรงได้ แต่เพื่อนๆต้องไปทำนะครับ ก็ทำมาก็ต้องรับความเสี่ยงนะครับ กับการประกันขาดหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากแรงจริงๆให้ไปคลาส300ครับอันนั้นอ่ะมันไม่ต้องทำอะไรมากมันก็แรงนะครับบิดมันก็พุ่งไปแล้ว อันนี้มันก็อยู่ในคลาส125 150 160มันไม่ต่างกันหรอกครับ นะครับ ก็ใช้งานโดยรวมผมว่าโอเคครับ เหมาะกับการใช้งานในเมืองทั่วไปแล้วก็ เอามาแต่งสวยๆได้นะครับแต่ว่าวิ่งทริปไกลๆถ้าเป็นถนนที่ไม่ได้วิบากมากถนนหลวงธรรมดาวิ่งได้ครับแต่ถ้าจะไปขึ้นเขาไปอะไรเงี้ยไม่เหมาะครับ PCX ไม่เหมาะ แนะนำให้ไป ADV จะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงปัญหา การใช้งานบ้างนะครับเท่าที่ผมเจอมา ปัญหาก็คือผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ปัญหาทุกอย่างหลักๆมันก็มีพวก ฝาถังน้ำมันเปิดยากอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ ชุดสีดังนั่นนี่ชิวเป็นรอยนะครับอย่างชิวเนี่ยชิวเก่าผมเปลี่ยนออกไปนะครับมันมีรอยนิดนึงนะครับก็อันนี้ซื้อชิวใหม่มาใครอยากดูรีวิวก็ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ทำไปแล้วนะครับ ครับแล้วก็ผมไปโหลดหน้ามานะครับทำคลิปไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมโหลด 1.5 นิ้วนะครับโหลดในแกนยึดน็อตได้ครบนะครับเตี้ยทรงสวยล็อกคอได้ปกตินะครับใช้งานหนึบๆอยากจะบอกว่าตอนไม่โหลดอ่ะเวลาขับทางไกลอ่ะเวลาเจอลมแรงๆนะครับจากรถใหญ่นี่ส่ายเอาเรื่องนะครับ หน้าส่ายเลยนะครับอันนี้ก็คือหนึบๆเลย แล้วก็ความเตี้ยก็สวยงามเหมาะกับการใช้งานนะครับ ก็เปลี่ยนเบาะมาเพราะว่าเบาะเดิมมันค่อนข้างสูงนะครับแฟนผมจะขับยากอันนี้แฟนผมก็จะขับได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าโช้คหลังดังกึกๆนะครับ มันไม่มีคือมันไม่มีผลอะไรนะครับหรือว่าใครบอกโช้คหลังแข็งนะครับก็คือถ้าใช้ไปสักพักมันจะนุ่มเองนะครับอย่างนี้ผมก็ใช้โช้คเดิมอยู่นะครับ แล้วก็คนที่บอกว่ามันกึกๆเพื่อนๆสังเกตนะครับ มันจะเป็นพลาสติกเห็นไหมครับ สองส่วนนี้เป็นพลาสติกนะครับ คือมันเป็นตัวกันฝุ่นไม่ให้ไปโดนแกนโช้คที่เป็นเหล็กเงินๆนะครับอันนี้เป็นพลาสติกเพื่อนๆเห็นไหม มันจะกระแทกกันเวลาโช้คเรายุบเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูพวกที่ไม่มีพลาสติกเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย จะเป็น แกน เหล็กเงาๆแบบนี้นะครับ คือมีพลาสติกไว้มันกันพวกฝุ่นพวกอะไรมาเกาะแล้วเวลาโช้คยุบอ่ะมันจะทำให้ขูด กับซีลแล้วก็น้ำมันจะรั่วง่ายนะครับอันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นข้อดีของมันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะดังกึกๆว่างไอ้ที่ดังไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็ส่วนที่ดังอีกอันก็คือเนี่ยการตกหลังฝาตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็แค่ถอดน็อตถ้าดังนะครับถอดน็อตแล้วก็งัดออกนะครับงัดท้ายตรงเนี้ยปึ๊กมันก็จะออก พอออกมาปุ๊บก็หาพวกเทป 3M ครับมาแปะด้านในนะครับแล้วค่อยประกอบเข้าไปใหม่ก็จะเงียบนะครับ ส่วนพักเท้าที่ติดผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับย้อนไปดูได้ คือเพื่อนๆต้องหมั่นหยอดน้ำมันนะครับตรงเนี้ย นะครับเวลาล้างเวลาอะไร ล้างเสร็จแล้วก็หยอดน้ำมันหน่อยมันก็จะไม่หักไม่งอนะครับไม่ฝืด ก็ ปัญหา เรื่องโช้คแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะ เติมลมยางให้มันนุ่มลงนะครับ คู่มือเขาจะให้เติม 29 33 หรือ 29 36 ถ้ามีคนซ้อนใช่ไหมครับ แต่ผมคนเดียวหรือคนซ้อนผมก็จะเติมหน้า 28 หลัง 32 ถึง 33 นะครับ มันจะช่วยให้นุ่มขึ้นได้เยอะนะครับ อันนี้คือที่ผม ลองมานะ แล้วก็มันแก้ปัญหาได้ ส่วนอีกอันก็คือ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันแรกๆอ่ะก็ เปิดลำบาก แต่ว่าหลังๆมาผมจะ กดตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเรากดเปิดแล้วมันก็จะหายนะครับ มันจะเปิดได้นะครับ เหลืออะไรอีกล่ะ ก็ แฮนด์สั่นอันนี้มันเป็นที่ตัวรองนะครับ ก็ เจนใหม่ๆที่ออกมาก็คือไออย่างปี 2022 นะของใหม่ๆเนี่ย ปัญหาหลายอย่างไม่มีแล้วนะครับ ปัญหาหลายอย่าง เช่น พวก ฝาถังเปิดยากหรือพักเท้าอะไรพวกเนี้ยหายไปแล้วนะครับ เขาน่าจะแก้ไขมาแล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องฝุ่นนะครับ ที่ล้อหลังนี่มันคือเครื่องดูดฝุ่นดีๆนี่แหละครับ ดูนะครับ อันนี้ผมเช็ดทุกวันนะ ผมเช็ด เมื่อวานตอนเย็นแล้วก็ ขี่ไปทำงานกลางคืนแล้วเช้าก็กลับบ้านมานะครับ ระยะทาง 20 กิโล เพื่อนๆก็ดูฝุ่นนะครับ นี่วิ่งไม่ได้วิ่งถนนในนี่นะ ไม่ได้วิ่งถนนฝุ่นนะ วิ่งถนนปูนนะ ฝุ่นขนาดนี้ แล้วก็มีทริคอีกอย่างหนึ่งคือ ตรงขอบยางเนี่ยบางคนจะเอาแว็กซี่หรือเอาพวกน้ำยาทายางดำมาทานะครับ ผมจะไม่ทานะครับ เพราะว่ามันจะยิ่งอมฝุ่นเลย ผมจะใช้วิธี เอาผ้าชุบน้ำนะครับ บิดหมาดๆแล้วก็ จะเช็ด ทั้งล้อแล้วก็ทั้งขอบยางครับ คือจะเช็ดล้อก่อน ผมจะเช็ดล้อผมเช็ดทุกวันนะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ ถ้าวันไหนเลิกงานมาหรือเช้าเงี้ยก่อนไปทำงานอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ ผมก็จะเช็ดวนเนี่ย แล้วค่าฝุ่นมันก็จะมาติดที่ผ้านะครับ ต้องเช็ดประจำนะครับ มันถึงจะไม่มีฝุ่นเกาะนะครับ ล้อสีดำนี่ยิ่งเห็นฝุ่นชัดเลย ตรงขอบยางก็เหมือนกันนะครับ ตรง ขอบยางที่เพื่อนๆชอบเอาแว็กซี่ เอาแว็กวัน เอาน้ำยาทายางดำไปลงอ่ะ ผมจะไม่ลงนะ มันจะยิ่งอมฝุ่น ผมก็ใช้ผ้าเหมือนกัน ชุบน้ำแล้วก็เช็ดนะครับ ถู มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ถึงกับเงามากอ่ะ แต่มันจะดูทำให้ยางอ่ะดูไม่เก่านะครับ แล้วก็ดูใหม่ตลอดเวลานะครับ มันก็จะออกดำๆนิดๆ แต่มันจะไม่ดำเงาแบบ พวกแว็กซี่อะไรพวกนั้นน่ะ แต่ว่ามันทำความสะอาดง่ายกว่านะครับ มันไม่อมฝุ่นอ่ะพูดง่ายๆนะครับไม่งั้นถ้าเพื่อนๆเอาแว็กซี่ทาไปเนี่ยโอ้โหยางฝุ่นมันจะมาเกาะนะครับ แล้วก็ยางมันจะเป็นด่างๆนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับ มันก็จะดูเงาๆนะครับ ไอ้ส่วนที่พื้นโดนพื้นมันก็จะเป็นขาวๆนะครับ ทำผมจะเช็ดรถทุกวันนะครับแล้วก็อย่างมาถึงยางพูดถึงยาง ใครเป็นบ้างครับยางหลังนะครับ ด้านขวาเนี่ย มันจะสึกมากกว่าด้านซ้ายนะครับ ก็คือ แก้มยางครับ ร่องยาง คือขี่นี่ถ้าเข้าโค้งทางเลี้ยวขวาเยอะๆนี่ เหมือนจะ ตูดจะปัดเลยนะครับเพราะว่ายางมันยุบไปเยอะมันแหว่งไปเยอะ แล้วก็ที่สังเกต คันที่จะเป็นคือคันที่บังโคลนตรงๆอ่ะหมายถึงว่าบังโคลนตรงล้อหลังอ่ะ นะครับมันจะเป็นแบบอาการนี้ใครเป็นลองเม้นมานะครับ รถผมนี่ประมาณ 9,000 โลเป็นตั้งแต่ช่วง 7,000 โลนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ยางหรือมันเป็นที่ไอ้ น็อตยึดแท่นเครื่องเนี่ยหรือว่ามันวางเครื่องเอียงหรือว่าอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ แต่สังเกตไอ้คันที่บังโคลนไม่ตรงล้อหลังอ่ะเขาอาจจะวางเครื่องตรงหรือเปล่ามันเลยไม่ตรงทำให้ไม่เป็นนะครับ ก็ยังไงลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเพื่อนๆมีอาการนี้ไหมคือยางกินด้านขวาด้านเดียวนะครับ ก็อันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือนาฬิกา ช้านะครับนาฬิกาเดินช้า ผมเคยคุยกับคนในที่มาดู YouTube นี่แหละเขาบอกว่า ถ้าตั้งขาตั้งคู่จอดเวลาจอดเนี่ยจอดทิ้งไว้คืนตั้งขาตั้งคู่ นาฬิกาเขาจะเดินช้านะครับแต่ถ้าตั้งขาตั้งเดี่ยว นาฬิกาเขาจะไม่ต้องตั้ง หมายถึงว่ามันจะเดินปกติอันนี้ผมก็ไม่รู้มันเกี่ยวอะไรยังไงนะครับ ใครเป็นบ้างลองเม้นต์มาบอกได้นะครับ ก็ถ้ามันเดินช้าผมก็แค่ตั้งนาฬิกาใหม่นะครับผมก็ทำคลิปไว้แล้วอีกเช่นกันนะครับย้อนไปดูได้นะครับตั้งนาฬิกา PCX อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ถ้าไอเนี่ยข้างหน้าของผมอะโชคดีหน่อยที่มันไม่ดังนะครับ มันทั้งสองข้างบางคันก็ดังนะครับช่วงชุดสีนะครับแต่ของผมนะชุดสีไม่มีดังเลยนะแต่ว่ามีบ้างบางครั้งถ้าไปตกหลุมแรงอะเรียบร้อยเต็มตัวครับ ดัง ครับขึ้นเนินลูกระนาดแบบกระแทกปากปากอะไรเงี้ยดังแน่นอน เพราะมันเหมือนกับว่ามันจะไปขยับกับไอ้ตัวกิ๊บล็อก ที่มันเป็นเขี้ยวอ่ะมันทำให้หลวมนะครับพอหลวมปุ๊บมันก็จะดัง แล้วก็1 ปีผ่านมา รถผม สมุทรสาครมหาชัยนะครับ ก็อย่างที่รู้ว่าน้ำเค็มนะครับ สนิมมีไหมมีนะครับในส่วนที่ดูแลลำบากเช่นข้างในหูท่อเนี่ยแต่บางคนเนี่ย สนิมเต็มคันแล้วนะครับ ผมมีวิธีดูแลของผมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป บอกนะครับบางคนเนี่ยแต่ตามรอยตะเข็บเชื่อมตรงเนี้ยสนิมกินหมดแล้วนะครับแต่ของผมนี่ดูนะครับยังไม่มีนะครับ ผมมีวิธีเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำลงว่า ผม ทำยังไงให้มันไม่มีสนิมนะครับ ก็ดูสภาพ อันนี้ครับรถใช้มา1 ปี เช็ดเกือบทุกวันนะครับเช็ดแทบทุกวันถ้าว่างนะครับ มันจะมีบางวันที่ไม่ได้เช็ดแล้วก็ไอตัวเนี้ยน้ำเนี่ยเติมไปหนหนึ่งนะครับ น้ำหม้อน้ำนะผมก็ทำคลิปไว้แล้วเปิดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วมันจะมีช่องเติมก็เพื่อนก็ไปหา น้ำยามาเติมเอานะครับเติมในช่องนี้ใครที่ทำไม่เป็นย้อนกลับไปดูคลิปได้ครับทำไว้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่ไปโหลดหน้ามา โหลดหน้า 1.5 นิ้วโช้คหลังเดิมนะครับ ถามว่าติดไหมขูดไหมก็ดูนะครับไม่มีรอยนะครับ ข้างใต้ปกติ ผม 1.5 ตอนแรกผมคิดว่าเตี้ยไปด้วยนะแต่มันไม่เตี้ยครับมันกำลังสวยเลย กำลังดีใช้งานซ้อน2นะครับน้ำหนักรวมก็ประมาณ150-160 โล2คนนะครับ ขึ้นลูกระนาดขึ้นอะไรปกติ ด้านล่างเครื่องน้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับปกติ นะครับ ก็ไม่โทรมเท่าไหร่นะครับผม ก็อย่างตรงนี้ บางคน ถ่ายมันเครื่องถ่ายมันเฟืองมาแล้วก็น้ำมันเยิ้มของผมไม่มีนะครับเพราะจะเปลี่ยนแหวนทองแดงตลอดนะครับ สนิมก็จะมีครับมันห้ามไม่ได้แต่ว่ามันน้อยมาก แต่ว่ายังไงฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะบอกเคล็ดลับว่า ทำยังไงไม่ให้รถเป็นสนิมนะครับ ลุยน้ำผ่านฝนผ่านอะไรมาแล้วอยู่น้ำเค็มทำยังไง กดติดตามไว้ได้เลยครับก็ วันนี้ก็ รวมๆแล้วอะ ถามว่า PCX มันโอเคไหมก็โอเคนะครับยิ่งของใหม่ที่ออกมาก็ยิ่งโอเค แต่จะให้ชัวร์เนี่ย เดี๋ยวรอดูปีของ 2023 ปัญหาน่าจะหมดไปนะครับแล้วก็น่าจะมีพวกสีใหม่มานะครับ ก็ใต้เบาะผมก็จะมีแต่ผ้าเช็ดรถนะครับไม่มีอะไรยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับช่องไว้ด้วยนะครับ ก็วันหน้าวันหลังมีคลิปมีสาระอะไรอ่ะผมจะได้มาทำแล้วก็ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ